ตอนนี้สหภาพยุโรปกำลังเผชิญแรงกดดันรอบด้านนะครับทั้งสงครามในยูเครนและการประท้วงใหญ่ของเกษตรกรในหลายประเทศ เป็นเวลากว่า 1 เดือนแล้วครับที่เกษตรกรในหลาย ๆ ประเทศออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมจากภาครัฐ ให้เข้ามาช่วยเหลือเยียวยา ในขณะที่สถานการณ์ก็มีแนวโน้มที่จะตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ คุณธรณินทร์เทพวงศ์เปิดเหตุผลของการประท้วงใหญ่ครั้งนี้ครับ
รถแทรกเตอร์กว่า100 คันปิดกั้นถนนทางหลวงสาย A2 ในโปแลนด์ใกล้กับพรมแดนเยอรมนี เช่นเดียวกับในฝรั่งเศส รถแทรกเตอร์ถูกนำมาจอดกลางกรุงปารีส รวมถึงขบวนรถในกรุงมาดริดของสเปนมาพร้อมกับเสียงนกหวีดแตรรถและเสียงโห่ร้อง ขณะที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมบริเวณที่ตั้งของที่ทำการสหภาพยุโรปถูกปิดล้อมเกิดการปะทะขว้างปาสิ่งของและการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ นี่เป็นส่วนหนึ่งของความเคลื่อนไหวตลอด1 เดือนที่ผ่านมา ภาพเหล่านี้ปรากฏอยู่ในเมืองต่างๆของประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป พวกเขาคือกลุ่มเกษตรกรที่ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม โดยต้องการให้ภาครัฐแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ และการนำเข้าผลผลิตราคาถูกซ้ำเติมภาระของเกษตรกรที่แบกรับต้นทุนสูง
On n'est toujours pas entendu par le gouvernement. Les mesures ne nous conviennent pas. On veut de la trésorerie rapidement parce qu'on nous a augmenté l'énergie, le carburant.
Nosotros queremos competir en la misma baraja. Si estos señores pueden tirar un producto, yo también le quiero tirar. Y si no, pues eso, cada uno tratar con un producto y tratar todos iguales, para que toda la mercancía que entre en el mercado sea con las mismas condiciones.
Zusätzlich haben wir noch ein großes Problem wegen Getreideimport in die EU. Momentan hat sie komplett die Preise und alles, was mit eben Getreide und so weiter zu tun hat, kaputt gemacht. Momentan sind wir unter einem Produktionskosteneinkommen.
สาเหตุการประท้วงของเกษตรกรยุโรปเกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ซึ่งพวกเขามองว่าสร้างผลกระทบต่อการประกอบอาชีพ ทั้งต้นทุนที่สูงขึ้น การจัดเก็บภาษี และการนำเข้าผลผลิตจากประเทศอื่นในราคาที่ต่ำกว่า นอกจากนี้ยังมีกฎหมายที่สะท้อนว่าสร้างความยุ่งยากให้กับเกษตรกร เช่น Green Rules กฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อม จำกัดการใช้ปุ๋ยและสารเคมีอื่นๆ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ สงวนพื้นที่บางส่วนเพื่อฟื้นธรรมชาติ ซึ่งกระทบต่อรายได้และปริมาณผลผลิตที่สวนทางกัน นโยบายการเกษตรร่วม Common Agriculture Policy หรือ CAP ซึ่งประกาศใช้มานานกว่า 60 ปี จ่ายเงินอุดหนุนแก่เกษตรกรในสหภาพยุโรปปีละ 55,000 ล้านยูโร แต่กลับเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อนายทุนรายใหญ่ เนื่องจากเงินอุดหนุนคำนวณตามอัตราการครอบครองที่ดินเพาะปลูก ส่งผลให้มีการควบรวมที่ดิน ขณะที่เกษตรกรรายเล็กต้องล้มเลิกทำไร่ทำสวน ประกอบกับข้อตกลงการค้าเพื่อการนำเข้าผลผลิตทางการเกษตรจากต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศกลุ่มเมอร์โคซู ประเทศในอเมริกาใต้ และการนำเข้าผลผลิตจากยูเครน ซึ่งยกเว้นการจำกัดปริมาณและภาษี นับตั้งแต่ทำสงครามกับรัสเซียเมื่อ 2 ปีก่อน กลายเป็นชนวนเหตุที่สร้างความไม่พอใจ และออกมาเรียกร้องให้แก้ปัญหาที่เกษตรกรทั่วยุโรปกำลังประสบร่วมกัน จากการแข่งขันที่มองว่าไม่เป็นธรรม ผลผลิตภายนอกราคาต่ำกว่า และไม่มีเงื่อนไขตามข้อบังคับมากำหนด ความเคลื่อนไหวในหลายประเทศที่รุนแรงมากขึ้น กระตุ้นให้รัฐบาลเร่งหาทางออกในการเยียวยาเกษตรกร รัฐบาลฝรั่งเศสประกาศระงับการปรับลดเงินอุดหนุนค่าน้ำมันดีเซล พร้อมเตรียมประกาศมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติม หวังบรรเทาความรุนแรงในการประท้วง โปรตุเกสประกาศแผนช่วยเหลือฉุกเฉินมูลค่า 500 ล้านยูโรสำหรับเกษตรกร เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดประท้วงครั้งใหญ่ ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรในสหภาพยุโรปเร่งประชุมเสนอมาตรการใหม่ เพื่อลดแรงกดดันต่อเกษตรกร เช่นลดการตรวจสอบฟาร์ม แนวทางการยกเว้นเงื่อนไขบางข้อสำหรับฟาร์มขนาดเล็กจากมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม อีกด้านหนึ่ง สหภาพยุโรปเตรียมทบทวนเพื่อจำกัดการนำเข้าสินค้าเกษตรจากยูเครน แม้จะมีสัญญาณเตือนจากสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบกับการปลูกเช่นกัน แต่สภาพเศรษฐกิจในเวลานี้ทำให้ชาวนาชาวไร่ในยุโรปต้องการเรียกร้องการเยียวยาเพื่อให้มีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายที่ยังสูง ซึ่งหลายประเทศกำลังประสบกับภาวะนี้เช่นกัน ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน